สวัสดีครับท่านผู้ชม ผู้เล่านำเรื่องราวเกี่ยวกับ คุณตา ที่ให้คาถาเมตตามหานิยม ในส่วนหนึ่งก็สามารถจีบหนุ่มจีบสาวในส่วนหนึ่งก็สามารถใช้เจรจาค้าขายเป็นเมตตามหานิยมก็ได้ ท่านบอกว่า ไม่ต้องยกครูก็ได้ถ้าเอาไปใช้เองนะคำว่าใช้เองก็คือเราก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพนมมือขึ้นแล้วก็ขอกับเจ้าของวิชาตั้งจิตอธิษฐานขอกับเจ้าของวิชานะ แล้วต้อง อาให้คำมั่นสัญญาด้วยว่า จะใช้ในทิศทางอันที่ถูกที่ควร จะไม่เอาเปรียบฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด จะไม่นอกรีตประเพณี สำหรับในเรื่องของการจีบหนุ่มจีบสาวหากไม่รักจริงก็อย่าไปใช้เลยนะ เพราะถ้ามันผิดคำมั่นสัญญาขึ้นมาผิดข้อห้ามคำเตือนขึ้นมา จะกลายเป็นปอบเอาอันนี้ท่านเตือนเอาไว้นะครับ ถ้าใครคิดจะ เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ชีวิตนี้ก็จะหาความเจริญไม่เจอเหมือนกัน อันนี้ต้องคิดให้ดีก่อนจะนำไปใช้งานนะ แล้วการเมตตามหานิยมในเชิงเจรจาค้าขายนั้นท่านว่าถือเป็นเลิศ พกติดตัวไว้ไปค้าไปขายไปเจรจาตรงไหน เราก็ใช้ได้แต่การเจรจาค้าขาย กับการจีบกันนี้มันไม่เหมือนกันนะอันนี้เราต้องแยกแยะและถ้อยคำที่ผู้เล่าแปลเอาไว้ในคลิปนั้น เป็นเสมือนหัวใจหลักเป็นความหมาย จะไม่ตรงถ้อยคำเสียทีเดียวแต่เป็นความหมายที่พอให้เข้าใจได้ว่าการเจรจานั้นมีถ้อยคำมีใจความว่าอย่างไร สามบทวิชานี้เหมาะกับใครหรือใครชอบบทไหนก็ แนะนำว่าเลือกใช้แค่บทเดียวก็พอนะ เอาเป็นวิชาติดตัวตัวเองให้ไปทำมาค้าขายให้ไปทำมาหากินสุจริต อย่าไปโกงอย่าไปเอาเปรียบใครแม้แต่ตัวเราเองเรายังอยากพบเจอคนที่ซื่อสัตย์ เรายังอยากพบเจอคนดีทำไมเราไม่เป็นคนดีให้เขาพบเจอเสียก่อนล่ะมันจะได้ดีต่อชีวิตเรามันจะได้ดีต่อทุกฝ่าย อันนี้แนะนำกันประมาณนี้นะครับ หากท่านใดอยากจะติดต่อคุณตาที่ใต้คลิปมีคลิปที่ให้รายละเอียดต่อคุณตาได้ภายในคลิปนั้นนะครับและก็อันนี้ก็ ผู้เล่าอยากจะให้ ทุกท่านได้รับฟังจากคุณตาขอเชิญรับชมคลิปได้เลยนะครับ
นี่ถือแนวไปหาเฮียนนึงโจรอกแก่ๆก็ดง
บ่บางบางอย่างก็ เป็นคำถาม
ยังบ่ได้ให้มือนั่นเลยแล้วไปไป
อันใด
คาถานกยุงทอง
นกยุงทองได้ไปแตะพุ่นแล้วแต่อัน ทำพิธีครับ
หาก้อน ที่
ผมลงคลิปไปแล้ว
มี
คนมาถามหาหลาย
ที่
โอ้แต่ว่าเขาบอกว่า คือบ่ขอจดมาว่าซั่น ตาเขาบ่ได้ยินเสียงตาปานใดเขาก็เลยนั่น เขาอยากให้ผมจดให้เขา
อมสิริอมยอดสิริ
เขาถามว่าอิหยัง
ที่ตัวมัน
อันอันนี้คาถานกยุงทองติ
เออก้อน คาถา รัศมีของเฮา
คือให้ให้เป็นผู้ดีผู้งาม
รัศมีผู้ขาสูงเวียงฟ้าหน้าพวกเขาแดงเป็นแสงพระเจ้า ผู้เว้าขึ้นลมไต
เอาเริ่มไหมเริ่มเริ่มดีๆให้เริ่มต้นไหมให้ให้ลูกให้หลานเขา
เนียนหนึ่งอืม อนกยื่นท้องสูงบ่วงคล้องต้องตานั่งได้ด้วย
ว่าเริ่มไหมเริ่มเริ่มท่องให้ลูกให้หลานเขาฟังเริ่มไหม
นกยุงทอง
ครับ
อมนกยุงทอง ถูกบ่วงคล้อง ต้องตานาง
ต้องตานั่ง
ในปางนั้น องค์พุทธเจ้าทรมานอยู่ในป่า ได้เอาไป
ท่องให้หมดผมสิได้
ขันผู้ขาปาก ให้มึงขาดใจตายเลยเด้อ สาวงามนางเป็นนกยุงไล่ตัวแม่ ผู้ขาแพ้ปีกออกมึงเขามาหา
อืม
อืม ผู้ขาจ่าพวกใดลังเขามาใกล้ มันอยู่ได้ห้องให้หาผู้ขาเด้อ น้ำทางมาติดต้องต่อยตามก้นตามส่วนปีมา แต่หมติดเลย <laughs> นี่นี่
นี่จบบทแล้วแม่นบ่น้องยุ่งท่อง
เออนกยุงทอง
ว่านี่อีหยังสิริสิริ
โอมสิริโอมยอดสิริ รัศมีผู้ขาสูงเพียงฟ้า หน้าตาผู้ขาแดงปันแสง พระอาทิตย์ฤทธิ์ที่ผู้ขา ใสกัวเดียนถึงฟ้าอ้าปากขึ้นปัญญาไหลสุนมาสนสน ในเรื่องคนไม่มีผู้ใดลืน คนซุ่มซืนนี่เมือดเมี่ยง อมอ้อนางแพงอีรีบันว่าท่านในให้หมื่น
อัน อันนี้อันนี้คืออัน
อมอันอันนี้รัด
โอมสิริบ่
ยอดสิริตั้งหาก
ยอดสิริเนี่ยหมายถึงว่าคันผู้ใดได้ท่องแล้วสิเป็นมงคลเป็นที่เมตตาของทุกคนทั่วไปแม่นบ่ตา
เออเมตตาของคนทั่วไปอันนี้
ผู้ใดก็มักผู้ใดก็ฮักแม่นบ่
เออเออ ผู้ใดเหลียวเห็นอีใดเหลียวเห็นมันก็มัก
ผู้ชายเดี๋ยวเห็นก็มักคือกันแม่นบ่
เออเออผู้ชายผู้ใดเห็นก็มัก เด็กน้อยนั่งอยู่ตักลืมพ่อลืมแม่ ผู้เฒ่าผู้แก่ลืมแก้วลืมง่า
อันนี้คาถาบ่นี่หรือว่า
<laughs> นี่คาถาดิ
โอ้เริ่มจังไดเริ่มจังไดเริ่มต้นไหม
ต่อไปแต่สิริพี่ละ
โอ้ วางไหนต่อให้เว้าให้ต่อกันลูกหลานเขาสิได้จำได้เขาเดี๋ยวไปท่อง
นี่ละ โอมสิริรัศมีสูงเพียงฟ้าหน้าแดงคือแสง พระจันทร์พันผู้ขาแดงคือแสงพระเจ้าผู้ขาเว้าคมใด ให้คนนี่มักเล็กน้อยนั่งอยู่ตักลืมพ่อลืมแม่ ผู้เฒ่าผู้แก่ลืมแก้วลืมง่า ถามมันผู้ขานี่อันหนึ่ง
คาถายอดสิรินี้ เด่นในทางเมตตามหานิยมนะเอาไว้ใช้ เป็นจีบหนุ่มจีบสาวหรือเจรจาค้าขายก็ได้นะตัวนี้นะครับ แต่ว่า ท่านมีคำเตือนว่า ถ้าใช้คำว่ากูคาถานี้จะแรงอาถรรพ์จะหนักท่านก็เลยขอให้ใช้คำว่าผู้ข้า ผู้ข้าในภาษาท้องถิ่นอีสาน ก็ ความหมายเดียวกันกับคำว่า ข้าพเจ้า หรือตัวข้า หรือข้าเฉยๆประมาณนั้น คือท่านไม่ให้ใช้คำว่ากูใครอยากใช้ก็ได้ไม่ว่ากัน แต่ว่าการผิดข้อห้ามคำเตือนนี้จะเป็นปอบนะท่านบอกเอาไว้อย่างนั้น แล้วก็หนึ่งก็คือทำมาหากินไม่ขึ้นข้อห้ามคำเตือนของเขาก็คือให้ซื่อสัตย์ต่อคู่รักของตัวเอง ถ้าเขาไม่โสดอย่าไปทำ อย่าไปทำอันไหนที่มันผิดครรลองประเพณี อันไหนสิ่งไม่ดีไม่เข้าท่าก็อย่าไปทำถ้าไม่รักจริงถ้าไม่ชอบใครจริงถ้าไม่คิดจะเอาเป็นคู่ชีวิตจนจนลมหายใจสุดท้ายนะ อย่าไปใช้กับใครท่านแนะนำเอาไว้แบบนี้ เราเองเราก็ยังอยากได้คู่ที่ซื่อสัตย์ช่วยเกื้อหนุนจุนเจือครอบครัวดูแลกันไปจนแก่จนเฒ่า เราก็ยังอยากได้คนแบบนั้นเลยทำไมเราจะต้องไปเอาเปรียบอีกฝ่าย
โอ้จบไปแล้วนั่นวะอันนึงโอ้อีกอันนึงเดี๋ยวบัดนี้
เออแล้ว อมบ่อนางแพง
คือไอ้
ผมว่านางแพง
บาดนี้
ว่าล่ะ
เป็นไดบัดนี้
จะเป่าผู้เป่าโน่นี่
สาธุ ขอให้ ใจผู้ขาแข็งคือดังเหล็กกล้า ผู้ขาปากขึ้นปัญญาไหลมาสนสน ในเนียงคนไม่ผู้ใดลืน ให้ดีคนยินดีซุ่มซื่นยินดีน้ำ
อืม
อืมนี่แหละอันหนึ่ง
อันนี้บทหนึ่งอันนี้เขาเอิ้นคาถาหยังวะหั่น
มีคนนี่ผู้ใดนางอีไข่จังอยู่หรือผี เชิญเจ้ามาเด้อ
อันนี้ต่อกันบ่เนี่ยคาถาต่อกัน
เออต่อกันเลยอันเดียวกัน เชิญเจ้ามาแปลคำพี่นั่งเก้า
อืม
ปู่พระเจ้าสอนให้แจ้กับผมก็ขาเถิน
จบบทไปเนี่ย
นี่อ่อนนางแพง
อ๋อนางแพงติร่วมกันว่าหั่นแม่นบ่
เออเออ พระมาเหมือนนั้นได้เอาทุมพี่
โอ้ติพระ
เออ ทุ่มเรียนหนังสือไงพระพุทธมาน้ำนั่น
พระไปนี่
อยากได้ สนได้น้ำโว้ยเศร้า อันบ่ได้ผ้าอยู่นี่มันเปียจักผู้ใดไปใส่หนังสือ
โอ้ติ
มุ่นพอว่าซั่น
อยู่ไสล่ะยังบ่ล่ะหนังสือเล่มนั้น
มีแต่สุธรรม
ตัวถ้ำ
อืม
อันให้เบิ่งแน่ตา
ตะกี้ กันปอบกันผีนี่ละ
บ่อันผมอยากเห็นว่าหนังสือตัวถ้ำนั้นมันเป็นจังไดนะสิถ่ายให้ลูกให้หลานเขาเบิ่งเขาบ่รู้จักเขาบ่เคยเห็น
มีแต่ผู้อื่นอันนี่ฟังเอาไปอ่อนอุ้มจานหมออุ้มจานเขียนมา
มีบ่น้ำเจ้าเพิ่นถามจากเอาให้เบิ่ง
อ่ะ
นี่บ่
บ่ยัง
บ่ยังติ
จักไปใส่
โอ้จักผู้ใด
ตะกี้อยู่เถียงหน้าทางในจะบอกจกใส่แล้ว
จักผู้ใดเอา
เอาไปน้ำ
อันนี้
ไปบ่
ไปไฟน้ำ
สนธิหากัน พอเพิ่นเรียนมาตั้งแต่ปุ่นเมียงละเอียด
ติ
สารคาม
สนธิหากัน
มาแต่วัดไต่นางไงวัดเหนือวัดซองเขียนไปหัน
มันกับเก่า
อันเมตตาอันเมตตาอันที่ตาบอกว่าหัน
ผู้พอ
ลูกหลานเขาสามารถเอาไปใส่เลยได้บ่
ได้
ยกมือเนื้อเหนือหัวแล้วก็อธิษฐานขอเลยเนาะอธิษฐานขอ
ได้หัวแล้วเออ เออบ่ได้เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ขอไปใส่
เออว่าคาลัม
ให้หุ่งให้เฮี้ยง
อื
ให้ธรรมะค้าขึ้นเนาะตาเนาะ
มคาลัมนี่นะซุ่มนี่ละซุ่มออกป้อง
โอ้
คาลัมสัตว์นี่ละ
ซื่อสัตย์เนาะ
งัวกับกล้วยนี่ละ
นี่ว่าได้ภาษานิยมได้
โอ้
ให้กินแต่หนูกับไก่
ออกฟ้องได้นั่นนี่อยู่นั่นล่ะ
นี่เด้
ว่าว่าเขาเชิญเขาบิดเขาเมี่ยงก็ได้
น่าทราบพญามนปอง
เชิญโลด
เน้นแสดงว่าเน้นที่จะเป็น นักเทศน์เด้นี่
เออ
อืม
พอเพิ่นเป็นหมอธรรมใหญ่ดิ
ติ
ตายแล้ว
อืม
วันนี้เขาว่าแทนพอจน
นึกขึ้นแล้วแล้วก็ว่ามันเป็นข้องอาลาด ก็เรียกเรียนวิอัน คู่เท่าตัวตาวิญญาณนี่ละ
คู่เท่าสุดท้าย
กรบีคู่กรบีนี่
โอ้คู่กรวิก
อืมคู่กรบี
คือคู่ไอ้หยังตาคู่กรวิกนี่ผมเห็นอยู่ในหนังสือเด้
กรบีห้องอยู่เวหาได้ยินเสียงมาเขาได้
มันก็ถามมันนั่นมันก็ถามเขียนเอาอยู่นี่
หน่อยเย็นไทยนั่งจังก่อน
บอกคู่กรวิก
เข็มพ่อนหน่อยอ่อน ถ้าทอดเรือได้เท่า ยังก็เหรอ
เอาอยู่มันก็
<laughs> แล้วลือลง
คู่นี้นะ
<laughs> คู่กรวิกคือหยังตา
คู่ คู่กรบีกเนี่ย
เขาเขามีเพื่อหยังคู่กรวิกนี่
ว่าคือนี่ยินโลดจำได้
โอ้
อืม
เราหัวจำดี
นกกาละเวกบ่แบบเดียวกันบ่
นกกระเบีกห้อง
อันเดียวกันบ่
อันเดียวกันละ
เราหัวจำดี
กาละเวกกับกาละเวกนี่อันเดียวกันแม่นบ่อันแม่นอันเดียวกันเนาะแต่ว่าเอิ้นคนละอย่างเนาะ
เออ เออ
โอ้เอิ้นคนละแบบ
ห้องอยู่เวหาเสียงดังมากกระวนวน
ตัวจื้อเลยเมื่อเขาล่ำวิสัยมาเขาหูสู้ขวด
อืม เขาพญามีฤทธิ์นี่นะ
ว่าเขา จื้อเลยเว่าแก่แก่เลย
เย้ จำได้เขาบอกญี่ปุ่นจำได้รวด
นั่นละอันเนียนว่าอย่างไร
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวยมีความสุข สวัสดีครับ